กะเพราครับกะเพรา เดี๋ยวประมาณอีก1 ชั่วโมงนะคะ แม่ก็จะออกเดินทางพาน้องกะเพราไปพบหมอที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่นะคะ ซึ่งรอบนี้น้องคงจะต้องแอดมิดอยู่กับหมอ เพื่อให้หมอได้คอยสังเกตอาการว่าน้องมีอาการยังไงแบบไหนนะคะ มันจะดีกว่าค่ะ ขอความเมตตาขอกำลังใจให้หนุ่มน้อยเสื้อแดงด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งทุกท่าน เขาจะมีอาการเอียงทางซ้ายอะค่ะ เอ้าเอาจามเข้าไป พี่แฝดนี่ภูมิแพ้ทั้งปีเลยพี่แฝด กะเพราครับ น้องกะเพรา เดินใหม่เดินใหม่ เดินใหม่ หมอนัดช่วงบ่ายอะค่ะ แม่โทรไปแล้วเมื่อเช้า เวลาเปิดทำการมัน8:30ไงแม่ก็เลยโทรไป แล้วก็เล่าให้ ฝ่ายทะเบียนราษฎร์ฟังเพื่อขอนัดคุณหมอ ที่รักษาน้องอะค่ะ ปรากฏว่าได้คิวช่วงบ่าย ก็สักประมาณ 11 โมงแม่ก็ออกเดินทางนะคะ เพราะว่า เดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งก็คือถึงหาดใหญ่ พี่นิ่มนอน อ๋อมันก็งานดีเนาะไอ้จี๊ดนะไปอึในกรงนั้นนะ ร่วมมีไม่ไป พี่แฝด ทำไร จะชอบเอียงไปทางซ้ายคอก็จะไปซ้าย นอนละเหนื่อยละ <laughs> เจอลำดวนลำดวนถอยหน่อยลำดวน ถอยหน่อยถอยหน่อย คนหล่อจะเดิน เอาเอาเอาล้มอีกแล้ว คือแม่ก็ให้เขาออกมานอกกรงบ้างนะคะ เพราะว่าการที่เขาได้ออกมาน่ะถึงเขาจะเดินบ้างล้มบ้าง แต่อย่างน้อยอ่ะ กำลังขากล้ามเนื้อขามันได้ออกแรงอะค่ะ ดีกว่าอยู่เฉพาะในกรง ก็แม่จะปล่อยมาเป็นบางช่วงก็คือทำความสะอาดบ้านอะไรเสร็จแม่ก็จะปล่อยน้องออกมาสักพักใหญ่ๆ ก็พากลับเข้าไปแบบนี้ค่ะ เป็นช่วงเป็นจังหวะเนาะ แต่ก็คือเวลาที่ปล่อยก็คือจะให้อยู่ในสายตาจะไม่ให้ห่าง มันก็คือจะอยู่ในโซนหน้าบ้านอะเหมือนหลังบ้านอะไรก็คือแม่จะไม่ให้ไปแล้วในโซนนู้นก็คือจะไม่ให้ไปเลย